สวัสดีครับ อาจารย์อิทธิจิต สิทธิ horasidfuntong วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายนนี้ครับ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ เป็นเช่นไร ติดตามชมครับ การเงินมีเกณฑ์ที่ต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับบ้าน รถยนต์ ยานพาหนะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษา การซ่อมบำรุง การซ่อมแซมต่างๆ มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการต่อสัญญา ประกันรถยนต์ ประกันบ้าน ประกันการฉีดปลวก เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ และในขณะเดียวกัน ในส่วนของการเงินนั้นอาจจะมีการจ่ายเงินในส่วนของการลงทุน เพื่อที่จะต่อยอดที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือขยายงานครับ การงาน งานดี งานเด่น มีงานที่ต้องเข้ามารับผิดชอบเยอะ แต่ก็มีเกณฑ์แห่งการจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ข้อมูล สัญญา ข้อตกลง เอกสารต่างๆ ควรตรวจสอบให้ดีครับ เสริมมงคล ทาสุดยอดสีผึ้งสยามประทานพร เสริมในเรื่องของการเจรจา ในเรื่องของการงานให้ประสบความสำเร็จครับ ความรัก คนมีคู่ บรรยากาศ รูป รส กลิ่น เสียง เพิ่มความคึกคักให้กับชีวิตคู่ครับ คนโสด ช่วงนี้ ดีทั้งรัก ดีทั้งงาน สดชื่นรื่นรมย์ สุขภาพ ช่วงนี้พักผ่อนน้อย จนเกิดอาการอ่อนเพลีย ควรหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ ระวังอุบัติเหตุจากของมีคม ระมัดระวังเป็นพิเศษครับ จบการพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงระหว่างวันที่ 30 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับ